บ่าวหน่องฝันเห็นหลวงตา56ครับ แบบชัด แต่ว่า หน้าหลวงตา56น่ะ บ่แม่นหลวงตา56หน้าตาเพิ่นเป็นหลวงปู่สวงเลย หลวงปู่สวงถ่าเจ้าอยู่ ไปไหว้ปู่เลยเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นบอกแบบเสียงแข็งเลยไปไหว้ปู่เลยเพิ่นว่าจั่งซี้ บ่าวหน่องก็เลย หันหน้าไปทาง อัน กระท่อมหลวงปู่ ก็เห็นหลวงปู่นั่งสั้นเขาก็เอาผ้าขาวพาดบ่า เอาผ้าขาวพาดบ่า เอาผ้าขาวพาดบ่าแล้วเราก็นั่งยิ้มแล้วก็นั่งสั้นเขาแล้วก็ ถือคือคล้ายๆเฮ็ดสูตรนะแล้วก็ถือไว้จังซี่นะแล้วก็ว่า มาเราว่า บัดนี้บ่าวหน่องก็เลย ก้มลงกราบหลวงปู่ก็บอกหลวงปู่ว่าหลวงปู่ครับ บ่าวหน่องมาหาแหละครับ ผมก็ก้มลงกราบสามเทื่อ เทื่อที่สามเงยหน้าขึ้นมา กระถางธูป ที่อยู่ต่อหน้าหลวงปู่นั่นลุกขึ้นเป็นไฟเลย ลุกแบบ พึบขึ้นเลยนะ ปึ๊บบ่าวหน่องก็ตกใจเนาะ อีหยังเนาะบัดนี้มาจังใดอีกบัดนี้มันเป็นคือไฟไหม้ธูป ไฟไหม้ธูปแล้วปึ๊บ ขึ้นโตเลข ชัดแจ๋วแดงจึ้งครึ่ง ชัดเลย บ่าวหน่องเห็นยังหรอ ผู้ใส่โซ่ก่อน เราก็บ่ปากเลยเราก็ยิ้มแล้วยิ้มอย่างเดียวแล้วนั่งยิ้มแล้วก็นั่ง ยิ้มมาเลยแล้วก็เลยจับขาเราขึ้นมาแล้วก็มาพัดพัดพัดแล้วก็พาดบ่า เห็นเป็นตัวไหนอยู่นะ บัดนี้ คันอยากรู้เห็นว่าเลขเป็นตัวใด เจ้าลองหลับตาเบิ่ง เจ้าลองหลับตา แล้วก็ ลืมตาขึ้นมาเบิ่ง ชัดแจ๋วเลยครับ บ่ฮู้จักสิว่าจังไดคือกันครับเว้าบ่ถูกคือกัน เลขที่บ่าวหน่องเห็น ในเลขธูปที่ไหม้ไฟขึ้นน่ะ ตัวแดงขึ้นน่ะบ่าวหน่องเห็นเป็น739อาจจะเป็น139 136หรือ736ตัวนี้คือเลขให้ระวังไว้เพราะ
ขอบคุณบ่าวหน่องมากนะคะ ที่เล่าความฝันให้ฟังนะคะ ความฝันของบ่าวหน่องเป็นความฝันที่ดีมากๆนะคะ จากการที่ฟังคลิปเมื่อกี้นะคะ ก็เหมือนว่า ในฝันนะบ่าวหน่องเนี่ยฝันเห็นหลวงตา56นะคะ แต่ใบหน้าของหลวงตา56เนี่ยเป็นใบหน้าของหลวงปู่สวง แล้วทีนี้ก็มีการพูดคุยกันแล้วก็เหมือนว่าคนที่เป็น หน้าตาคนเนี้ยเป็นหลวงตา56นะคะแต่หน้าตาเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนหลวงปู่สวงนะคะแล้วทีนี้เขาก็ชี้ไปให้บ่าวหน่องดูบ่าวหน่องก็มองไปเห็นที่กระท่อมหลวงปู่สวงนะคะก็เห็นหลวงปู่สวงเนี่ย นั่งอยู่นะคะนั่งอยู่แล้วก็แบบเหมือนมีผ้าสีขาวเนี่ยพาดอยู่ที่ ไหล่นะคะมองไปที่เป็นกระท่อมหลวงปู่สวงนะคะแล้ว บ่าวหน่องก็ เหมือนว่าทาง ปู่หลวงตา56เนี่ยก็ชี้ไปบอกว่าหลวงปู่สวงเนี่ยรอบ่าวหน่องอยู่นะให้ไปไหว้เลยนะบ่าวหน่องเขาบอกอย่างนั้นนะคะเขาบอกว่าเหมือนปู่สวงเนี่ย รออยู่นะ แล้วนั่งแบบคีบบุหรี่เหมือนมือคีบบุหรี่นะนั่งรออยู่นะแล้วทีนี้บ่าวหน่องก็หันไปแล้วก็ไปกราบนะคะกราบ1กราบ2กราบ3นะคะแล้วก็พูดว่าหลวงปู่ผมมาไหว้หลวงปู่อะไรประมาณนี้นะคะแล้วทีนี้พอ ไหว้กราบไปครั้งที่3ปุ๊บ ธูปก็แบบเหมือนไฟลุกขึ้นพรึบเลยนะคะเมื่อกี้บ่าวหน่องบอกไฟลุกขึ้นพรึบเลยแล้วทีนี้หลวงปู่สวงก็บอกว่าเห็นเลขอะไร ถ้าอยากเห็นเลขอะไรเนี่ยเจ้าอะบ่าวหน่องเจ้าอะจงหลับตานะหลับตาแล้วก็ลืมตาขึ้นมานะลืมตาขึ้นมาแล้วก็มาดูซิว่ามันเป็นเลขอะไรปรากฏว่าบ่าวหน่องก็หลับตาพอลืมตามาปุ๊บโหเห็นเลขชัดเจนเลยนะคะเห็นเป็นเลข739นะคะที่อยู่ในธูปนะคะเป็นไฟแบบไฟลุกโชนอย่างนั้นอ่ะ คงจะเป็นแบบไฟลุกโชนนะคะก็เห็นเลข739เขาบอกว่าเป็นแดงจึงครึ่งเขาบอกจึงครึ่งจึงครึ่งอาจจะหมายความว่าชัดเจนเห็นชัดเจนเลยนะคะเพราะเขาบอกว่าไม่เคยฝันเห็นเลขครั้งไหนชัดเจนแบบนี้มาก่อนเลยนะคะอ้าวอย่างนี้เลยนะคะเลขที่ชัดเจนนะเขาหมายถึงแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะเพราะว่าฝันเนี่ยอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของภาพลวงตา ภาพลวงตายังไงเอ่ยก็คือว่าตอนที่ฝันเนี่ยฝันเห็นหลวงตา56นะแต่พอหน้าตาเนี่ยมาเป็นหลวงปู่สวงซะอ้าวมาเป็นหลวงปู่สวงซะแล้วเขาเรียกว่าภาพหลวงตาเนี่ยมันเป็นภาพลวงตา เป็นภาพลวงตานะ ไม่งั้นนะภาพไอ้ตรงเนี้ย หลวงปู่ตรงเนี้ยหลวงตาตรงเนี้ย56เนี่ยก็จะต้องเป็นหน้าตา ของหลวงตา56ไม่ใช่หน้าตาของหลวงปู่สวงหรอกใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่าภาพลวงตาไอ้เลข739 937เนี่ยเป็นภาพลวงตาเป็นภาพลวงตานะเพราะว่าเห็นไหมเขาบอกว่าให้หลับตาก่อนแล้วก็ลืมตาขึ้นมาแล้วก็จึงจะเห็นเลข739แล้วทีนี้พอเราไปอ่านประวัติของหลวงปู่สวงนะคะหลวงปู่สวงเนี่ยท่านน่ะ มรณภาพนะคะวันที่8กันยายน ท่านมรณภาพวันที่8กันยายนนะคะ2543หลวงปู่มรณภาพมา22ปีแล้วนะคะซึ่งก็ตรงกับวัน พ.ศ.เกิดของบ่าวหน่องมั้งคะ2522นะเพราะว่าบ่าวหน่องอายุ43อายุ42 43นะคะ บ่าวหน่องเนี่ยเลข22อันเนี้ยจะเป็นเกี่ยวกับบ่าวหน่องนะคะแล้วทีนี้ทำไมถึง หลวงปู่บอกว่าให้หลับตาแล้วก็ลืมตาแล้วจึงจะเห็นเลขเพราะว่าหลวงปู่เนี่ยภาษาเขมรนะคะเขาเรียกว่าลูกตะเบาะลูกตะเบาะนะคะภาษาเขมรเนี่ยเขาเรียกว่าลูกตะเบาะก็หมายความว่าเป็นดาบทที่เป็นผู้รักษาศีลอยู่ตามถ้ำตามป่าเขา ที่เขาบอกว่าเป็นฉายาของหลวงปู่สวงเลยนะคะว่าเป็นเขาเรียกกันว่าลูกตะเบาะลูกตะเบาะก็เป็นภาษาเขมร แล้วที่เขาบอกว่า เห็นเลขอะไรล่ะเห็นเลขอะไรล่ะลืมตาหลับตาก่อนนะแล้วก็ลืมตาขึ้นมานะแล้วก็จะเห็นเลข เห็นเลขแล้วใช่ไหมคะเห็นเลข739 739เนี่ยมันเป็นภาพลวงตาลวงตายังไงเอ่ยลวงตาแบบนี้ ลวงตาก็คือเกี่ยวกับการเข้าพรรษาไง เลข7ก็คือออกพรรษา เลข7นะออกพรรษาเลข9ก็คือ รัชกาลที่9ส่วนเลข3ก็คือเข้าพรรษามันลวงตาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าหลับตาแล้วก็ลืมตาลืมตาแล้วก็หลับตานะคะลืมตาหลับตาจะเกี่ยวกับ แล้วธูปเนี่ยแล้วธูปควันธูปนะคะควันธูปเนี่ยนอกจากเป็นหลวงปู่สวงแล้วนะคะหลวงปู่สวงเนี่ยเขามีประวัติว่าถ้าใครนำของมาถวายนะถวายท่านนะคะท่านก็จะโยนลงไฟ เนี่ยโยนลงไฟปุ๊บไฟก็พรึบเนี่ยไฟพรึบก็คือหมายความว่าหลวงปู่สวงเนี่ยเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะว่าถ้าใครเอาของมาให้เขาเนี่ยเขาก็ ทิ้งเขาเรียกว่าโยนลงไฟไฟธูปก็เลยพรึบนะคะแล้วไฟธูปอันนี้ก็ยังหมายถึงมันเป็นภาพลวงตานะคะภาพลวงตา7 9กับ3เนี่ยก็หมายความว่า รัชกาลที่9นะคะรัชกาลที่9ที่ไฟเนี่ยอาจจะหมายถึง ถวายพระเพลิงถวายพระเพลิงพระบรมศพรู้ได้ยังไงอาจจะรู้เราอาจจะแปลความแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าอาจจะเป็น ถวายพระเพลิงพระบรมศพรู้ได้ยังไงล่ะรู้เพราะว่าหลวงปู่สวงอ่ะหลวงปู่สวงนะคะท่านถือบุหรี่ไงท่านถือบุหรี่นะคะถือบุหรี่แล้ววันงดสูบบุหรี่โลกก็คือ31พฤษภาคม2531นะ31พฤษภาคม2531เป็นวันงดสูบบุหรี่โลกแล้วเลข3113นะก็คือเนี่ยกลับเลขนะคะก็คือวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่9เห็นไหมคะไอ้ตรงที่เป็น ธูปอะธูปลุกพรึบเนี่ยก็อาจจะหมายถึง ควันของไฟของการถวายพระเพลิงพระบรมศพพระชนมายุนะคะ89พรรษาแล้วทำไมถึงจะเกี่ยวกับพรรษาก็เป็นเพราะว่าฝันเนี่ยจะเกี่ยวกับ เข้าพรรษา3เดือนหรือออกพรรษา7เดือนแล้ว9ก็หมายความว่าพรรษาของรัชกาลที่9ให้ไปดูซิพรรษาของรัชกาลที่9เป็นยังไงเอ่ยก็89 89ก็เหมือนกับที่พรรษาของ ไอ้นี่ของหลวงปู่สวงเลยนะคะหลวงปู่สวงเสียชีวิตมรณภาพนะคะมรณภาพ มรณภาพใช่ไหมคะมรณภาพวันที่9ไอ้วันที่8กันยายนก็คือ89นะและทีนี้ภาพไหมภาพหลวงตาไหมมีคำว่าภาพ มีคำว่าภาพนะคะภาพหลวงตากับภาพหลวงตา มรณภาพไหมคะ89เหมือนกันไหมเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยนะแล้วทีนี้เราก็เลยคิดว่าอ๋อมันยังหมายความว่าอย่างนี้คำว่าพรรษานะคะพรรษาก็คือฤดูฝน เนี่ยช่วงที่กำลังจะถึงเนี่ย จะเข้าพรรษาเนี่ยวันที่14กรกฎาคมเนี่ยเป็นฤดูฝนนะจำก็คือพักอยู่ แล้วทีนี้ทำไมถึงต้องมีครับคิดว่าเป็นเรื่องของการเข้าพรรษาก็เป็นเพราะว่า ในช่วงนั้นนะในช่วง14นาฬิกานะของวันที่8วันที่14นาฬิกา14นาฬิกาของวันที่8กันยายนนะ หลวงปู่สวงเนี่ยก็มีอาการกำเริบ นะก็ลูกศิษย์ลูกหาก็แบบช่วยกันเลยนะคะช่วยกันแบบพาหลวงปู่ไปที่จะกลับ สุรินทร์มั้งคะขับรถกันไปเรื่อยๆนะคะขับรถกันไปเรื่อยๆคือขับรถกันไปเรื่อยเพื่อจะพาเข้าไปโรงพยาบาลแต่หลวงปู่สวงก็บอกว่าจะให้พาไปที่กระท่อมบ้านลุนนะ ให้พาไปที่กระท่อมบ้านลุนแล้วก็เอาเขาเรียกว่าเอาไม้กระดงไม้กระดานนะที่แบบท่านนั่งอ่ะเอามา เขาเรียกว่ารื้อตรงเนี้ยนะรื้อบ้านรื้อไม้กระดงไม้กระดานเนี่ยเอามาให้หลวงปู่นอนหลวงปู่นอนนะคะ ไม้กระดานก็อาจจะหมายถึงงัดกระดานเนี่ยเขาบอกว่ามีการงัดกระดานนะแล้วก็ <laughs> มีการแต่งขันห้าขันแปดนะคะมาขอขมาลาโทษ หลวงปู่นะเขาพูดกันอย่างนั้นนะคะงัดกระดานก็อาจจะหมายถึงวัดทับกระดานด้วยนะแล้ววัดทับกระดานน่ะก็จะเกี่ยวกับพุ่มพวงดวงจันทร์ด้วยนะแล้วทำไมถึงรู้ว่าเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์ก็เป็นเพราะว่าหลวงปู่สวงเนี่ยสูบบุหรี่ไงสูบบุหรี่ก็คือเลข1331ใช่ไหมล่ะจะเกี่ยวกับพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยนะอันเนี้ยนะแต่แล้วก็จะเกี่ยวกับกระดาน แล้วทีนี้ ยังตอนนี้เรายังไม่รู้นะว่าเลขอะไรนะแต่เลข26เนี่ยตุลาเนี่ยนะเป็นวันถวายพระเพลิงพระบรมศพรัชกาลที่9แต่ถ้าวันที่25 กรกฎาคม 2535 เป็นวัน พิธี อะไรอะ พระราชทานเพลิงศพพุ่มพวงดวงจันทร์ พุ่มพวงดวงจันทร์นะคะระหว่าง 25 กับ 26 นะคะเลขอะไรเรายังไม่ตัดสินใจนะคะแต่รู้ว่าจะต้องเกี่ยวกับศพ เกี่ยวกับการเผาศพ เรายังไม่รู้นะคะว่าเลขอะไรแต่ตอนนี้จะเกี่ยวกับการเผาศพก่อนนะคะแล้วทีนี้ทำไมเราถึงจะรู้ว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องของการ เข้าพรรษา ก็เป็นเพราะว่ามีคนแก่ไงมีบ่าวหน่องบอกว่าได้ยินเสียงคนแก่บอกว่ากลับบ้านกลับบ้านเหมือนแบบเรียกบ่าวหน่องบอกบ่าวหน่องให้กลับบ้านก็หมายความว่าการกลับบ้านเนี่ย พระสงฆ์เนี่ยเขาจะต้องจำวัดใช่ไหมเขาจะต้องจำวัดเขาห้ามไปอยู่ที่อื่นเลยนะเพราะว่าพระสงฆ์เนี่ยเขาบอกเลยนะว่า จะ เขาเรียกว่าจะไม่จำวัดไม่ได้ต้องจำวัด <laughs> คือพระสงฆ์เนี่ยจะต้องจำวัดต้องอยู่กับวัดนะคะต้องอยู่กับวัด จะจำไม่ได้นะและทีนี้บ่าวหน่องอ่ะมีคนบอกว่ากลับบ้านให้กลับบ้านก็หมายความว่าเกี่ยวกับว่าลืมไงบ่าวหน่องเนี่ยอาจจะเป็นคำว่าลืม บ่าวหน่องนะเขาเรียกว่าลืมก็คือสื่อถึงเรื่องของการจำไงจำวัดไงพระสงฆ์จะไม่จำพรรษาไม่ได้นะต้องจำให้ได้นะแล้วทีนี้จำพรรษาเราจำพรรษาของ หลวงปู่ได้ไหมหลวงปู่สวงน่ะจำไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าไม่มีจุดเริ่มต้นเราก็จำวันมรณภาพกันแล้วกันนะ89ไง89นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็สื่อถึงเรื่องของ การเข้าพรรษาการออกพรรษาแต่มันจะเกี่ยวกับพรรษาน่ะไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับพรรษาของในหลวงรัชกาลที่9หรือเปล่านะตอนเนี้ย จะอยู่เกี่ยวกับ พรรษาก็คือมันอาจจะเป็นวันที่ ถวายพระเพลิงพระบรมศพหรือวันที่พระราชทานเพลิงศพนี่แหละค่ะจะเกี่ยวกับอันนี้นะคะแล้วก็จะเกี่ยวกับพรรษาเรื่องของการ เกี่ยวกับพรรษา นะคะเกี่ยวกับพรรษาก็คือ วันเข้าพรรษาวันออกพรรษา นะคะสำหรับคลิปนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ยังไม่ตัดสินใจนะคะว่าเลขอะไร รออีกสักพักหนึ่ง